เนี่ยเข้ามาได้แล้วเราก็ สวัสดีค่ะ วันนี้เรา มาที่ปราสาทพนมรุ้งนะคะ ในการแต่งกายของเราทุกท่านเห็นนะคะ สวยค่ะ อันนี้ก็ วันนี้เป็นวันที่ เก้า มิถุนาใช่ไหมคะ อันนั้นดูจะดูเป็นภูเขาไฟเห็นไหมคะเราอยู่บนภูเขาเนี่ยค่ะ
อ่า อืมอืม
ถือว่าสูงสุดมากเลยแล้วทีเนี้ยทุกวันสำคัญนะคะ มันจะมี จะมีแสงดวงอาทิตย์นะคะ ที่ลอดผ่านประตูตรงนี้แล้วก็มาหยุดตรงนี้พอดีอ่ะ
อื
แล้วก็จะไปถึงพระศิวะพอดี
ม
ค่ะจะเพราะว่าที่นี่จะเป็นการสร้างปราสาทใน อ่าลัทธิไศวนิกายนะคะ ในศาสนาพราหมณ์ฮินดูนะคะ ในศาสนาฮินดูที่เป็นลัทธิไศวนิกายความหมายความว่าไศวนิกายก็คืออาไศวะก็คือศิวะนะ เป็นนิกายของพระศิวะนะคะ ที่สร้างปราสาทนี้ขึ้นมาเพื่อถวายแด่องค์พระศิวะเทพนะคะ ฉะนั้น สิงโตเหล่านี้นะคะ <laughs> เป็นสัตว์ในป่าหิมพานต์ก่อนที่เราจะเข้าสู่ เทวสถานก็คือเข้าไปเฝ้า เทพเจ้านะคะ เราจะต้องผ่าน บันได นาคราชนะคะ ชั้นที่หนึ่งชั้นที่สองแล้วก็ชั้นที่สาม แล้วก็เข้ามาถึงภายใน ก็จะเป็น วิมานนะคะของเป็นที่ประทับนะคะ วิมายะหรือวิหารขององค์พระศิวะนะคะ ซึ่งภายในจะประกอบไปด้วยแท่งเสวลึงคะแล้วก็โยนีนะคะ หรือเราอาจจะเรียกที่นี่ว่าเป็นศิวสังกรก็ได้นะคะ ก็คือเป็นรูปเหมือนเป็นสัญลักษณ์เหมือนของ
ลูกอะไร เออใช่ลูกตะเคาะ
ของการนำ นำสัญลักษณ์ขององค์ศิวะนะคะมา
โอ้โหตาดีแฮะ
ไว้ ใน ในในเทวสถานแห่งนี้หรือเป็นที่
จะเปรี้ยวดีไหมเนี่ย
ในการบูชา พระศิวะนั่นเองนะคะ หรือศิวะสังกรนะคะ ทีนี้เราก็เข้ามาดู ภายใน ว่าจะสวยงามขนาดไหน อันนี้ชั้นแรกที่เราเข้ามาข้างหลังนี้จะเป็นระเบียงคดนะคะ ซึ่งเป็นในลักษณะของอาคารยาวนะคะ สร้างโดยรอบปราสาทประธานนะคะ ก็คือปราสาทประธานจะอยู่ทางด้านใน อันนี้จะเป็นเป็นเป็นระเบียงคดนะคะ รอบองค์ประธานนะคะ มีซุ้มประตูทางเข้าทางออกสี่ทิศนะคะ ใช้สำหรับในการประกอบพิธีกรรม ซึ่งเป็นพิธีกรรมอันใดนั้น อันนี้เราเองก็ยังไม่ทราบว่าระเบียงคดนี้ใช้ในการประกอบพิธีกรรมอย่างใดนะคะ แต่โดยทัศนะของ ของ ยโสธราเองน่าจะเป็นในลักษณะของ ปราสาทชั้นในปราสาทชั้นนอก เป็นเหมือนลักษณะเป็นขอบเขต ให้รู้ว่าเป็นพื้นที่สำคัญ นะคะ ก่อนที่จะเข้าไปถึงเทพเจ้า ด้านในนะคะ ซึ่งเทพเจ้าด้านในที่สูงสุดก็คือศิวะสังกรหรือองค์พระศิวะเทพนะคะ ที่เป็นสัญลักษณ์ของ เป็นศิวลึงนั่นเองนะคะ จากที่ทุกท่านได้ชม เอ่อเห็น ด้านข้างเนี่ยนะคะนี่นะคะอันนี้จะเป็นปราสาทด้านในเนาะเป็นปราสาทด้านในนะคะ แล้วก็ มีรูปนะคะว่าด้วยเรื่องของรามายณะมีความสำคัญกับเทพเจ้าพระศิวะนะคะแล้วก็การถือบวชของนักพรตในศาสนาในลัทธิพราหมณ์นะคะแล้วก็ เกี่ยวข้องกับการสยุมพรของพระนางอุมาโคนนทิ แล้วก็หนุมานในการสร้างเมืองนะคะในการบำเพ็ญทุกข์ ของเหล่าฤาษี ชีไพรต่างๆนะคะแล้วก็ ในเรื่องของการกวนมหาสมุทรนะคะการกวนน้ำอมฤตนั่นเอง เราจะเห็นสัญลักษณ์ของ ขอมนะคะสัญลักษณ์โบราณเลยน่าจะเป็นในรูปของ อทอดพวงมาลัยพวงทอดพวงมาลัยที่กระจายออกแล้วก็เป็นท่อนท่อนอทอดพวงมาลัยที่ประกอบด้วยนาคนะคะคายน้ำซึ่งถ้าจะแสดงถึงนะมันสามารถแสดงถึงโลกและจักรวาลการเชื่อมต่อของโลกและจักรวาลหรือการสร้างสรรค์นั่นเองนะคะซึ่งจะใช้ในสถานที่ที่เป็นวิหารหรือเป็นพื้นที่สำคัญของเทพเจ้าเบื้องบนฉะนั้นจากการที่เราได้เห็นภาพในการ ที่ทุกท่านได้เห็นด้านหลังเนี่ยในการตั้ง หินเนี่ยในโครงสร้างของปราสาทประธานเนี่ยจำเป็นมากที่จะต้องใช้หินหลายชั้นนะจากที่เราได้เห็นหินหลายชั้นเนี่ยเราจะเห็นหินชั้นล่างเห็นไหมคะทุกท่านเนี่ยชั้นล่างสุดเนี่ยจะเป็นรูป วางบรรทัดด้วยดอกบัว ขึ้นมาก็จะเป็นลายเขนยนะคะแล้วก็ขึ้นมาก็จะเป็นลายดอกบัวแล้วก็เป็นลวดลายต่างๆขึ้นมานะคะแล้วก็จะเป็นชั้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 นขึ้นมาแล้วก็ จนถึงชั้นข้างบนเลยนะคะซึ่งชั้นข้างบนเนี่ยเราจะเห็นเป็นรูปหงส์แล้วก็ เป็นรูปการแกะสลัก ท่อน เขาเรียกว่าพวงมาลัย ใช่ไหมเป็นท่อนพวงมาลัยที่รู้สึกว่าชัดมากเดี๋ยวจะให้ทุกท่านชมตัวนี้ทุกท่านเห็นตัวนี้ไหมคะนี่เห็นตัวนี้ไหมคะไหนเอ่ยนู่นเห็นไหมคะเห็นเห็นไหมจะเห็นเป็นรูปเป็นเหมือนพวงมาลัยทอดลงมานะคะก็เหมือนกับปราสาทของ ของพระผู้เป็นเจ้าที่จะมีดอกไม้ต่างๆมาผสมผสานมาสร้างมาแกะสลักเอาไว้นะคะฉะนั้นในการเข้าไปเฝ้าเทพเจ้านั้น ก็จะปรากฏเป็นเทพเจ้า ที่เรียกว่าทวารบาลสี่ทิศ นะคะที่จะยืนอยู่ทั้งสี่ทิศซึ่งในสมัยนั้นเนี่ยทวารบาลทวารบาลเนี่ยก็จะเป็นลักษณะเหมือนทหารเฝ้ายามหรือจะเป็นเทพผู้พิทักษ์นะคะซึ่งจะดูแลถึง ความปลอดภัย ความสงบ ความเรียบร้อย และทวารบาลเนี่ยเขาจะมีอำนาจและจะมีฤทธิ์นะคะที่จะสามารถใช้ในการป้องกันใช้ในการดูแลเทวปราสาทได้ ฉะนั้นทวารบาลเนี่ยถือว่าเป็น บริวารขององค์พระศิวะนะคะที่ดูแลสถานที่ตรงนี้ ฉะนั้นทวารบาลเนี่ยจึงถือว่าเป็นเทพฤทธิ์นะคะที่ดูแลบานประตู โดยทัศนคติตรงนี้เองนะคะ เราถึงได้นำทวารบาลนะมาไว้ ข้างประตูซ้ายขวา หรือมีความเชื่อว่าตามบานประตูของบ้านหรือวิหารหรือที่อยู่อาศัยนั้นจะมีเทพสถิตอยู่นั่นเองนะคะ ฉะนั้นเราจะพาทุกท่านไปดูข้างในว่ามีความสวยงามมากมายอย่างใดตามมาดูกันเลยค่ะ โอเค อันนี้ภายในนะคะ อ่า
ก่อนสุด
อันนี้ห้องนี้จะเรียกว่า
ขโมย
ห้องค
ถ้าไม่ขโมยแล้วมันเป็นชาวต่างชาติ
ฤพหะนะคะห้องคฤพหะเนี่ย
พวกคนไทยเนี่ยคน
จะเป็น ห้องที่ว่าด้วย
หลักผู้ใหญ่นี่ขโมยให้
ที่ประกอบพิธีกรรมนะคะ
ขายให้คนต่างชาติ
เป็นห้องที่ว่าด้วยการประกอบพิธีกรรม
เห็นไหมเนี่ย คนที่อยู่ใน
เป็นห้องที่
ของคนไทยไปอยู่ต่างชาติเยอะ
ประทับของ
สมัยท่านสินเป็นนายกเนี่ยท่านสินไปเจอแล้วก็
พระศิวสังกรนะคะเป็นห้องที่ใช้ในการประกอบพิธีกรรมทางศาสนา
ทำเรื่องซื้อกลับคืนนะไอ้ที่มีมงกุฎ มงกุฎเป็นเพชรเป็นพลอยเป็นมีทุกอย่างเป็นของแท้
ซึ่งพระมหากษัตริย์แล้วก็เหล่าพราหมณ์ ชั้นผู้ใหญ่จะมาอยู่ใน
ทองคำร้อยเปอร์เซ็นต์นะ
ห้องนี้ทั้งหมดนะคะ
ที่ท่านสิน ซื้อกลับคืนอยู่สหรัฐอเมริกา
จะมาอยู่ในห้องนี้นะคะเนี่ยก็จะมาอยู่ซึ่งเมื่อพันปีที่แล้วเราไม่สามารถจินตนาการ
คืน ถามอยู่คนปีข้างหลัง ซื้อกลับคืน
imagination ได้เลยว่าภายในห้องนี้เนี่ยจะดารดาษด้วยอะไรนะคะซึ่ง
แต่เขาเอาไว้ให้พิพิธภัณฑ์หมดแล้วของที่นั้น
ไม่น่าจะเป็นไม่น่าจะเป็นเหมือนปัจจุบัน
ถ้าเอาไว้ทำไมไว้อย่างนี้ไม่ได้
เพราะปัจจุบันเนี่ยกว่าจะมาถึงมือของเราเนี่ยก็เล่นใช้เวลา
ทำร้อยเปอร์เซ็นต์
มานานมากแล้วนะคะ แต่ณสมัยนั้นนั้นคงจะใช้ระยะเวลาในการสร้างที่ค่อนข้างนานแล้วภายในห้องเนี่ยก็ไม่น่าจะเป็นแบบนี้นะคะ น่าจะสวยงามแล้วก็น่าจะอลังการ น่าจะวิจิตรพิสดารมากกว่านี้นะคะ ซึ่งภาพที่ทุกท่านเห็นภาพนี้นะคะ แสดงถึง พิธีนะคะ พิธีสยุมพรของพระนางปารวตีนะคะ พระนางปารวตีถ้าเรา เคยเห็น หนังในเรื่องขององค์พระศิวะนะคะ พระนางปารวตีเนี่ยเป็นภาคหนึ่งของพระแม่อุมาเทวีที่มาเกิดอยู่ในยุคหนึ่งนะคะ แล้วท่านก็เกิดอยู่ในเมืองหนึ่ง แล้วทีเนี้ยพระศิวะเนี่ยจะต้องมาทำเรื่องในการขอนางปารวตีไปแต่ง งานนะพิธีสยุมพร แล้วก็เมื่อออกลูกออกมานะคะของนางปารวตีเนี่ยลูกของพระนางปารวตีเนี่ยก็สามารถที่จะกำจัดอสูรร้ายในยุคนั้นได้นะคะ อันนี้ก็เลยเป็นการแบ่งภาคแต่ละภาคแต่ละตอนในการเกิดการตาย ฉะนั้น ภาพแต่ละภาพนะคะ เราก็จะได้รู้แล้วก็ได้เข้าใจถึงเรื่องของวัฏสงสาร ของเรื่องมนุษย์เทพเจ้าสวรรค์การกลับมาเกิดแล้วก็การพิทักษ์นะคะคน คนร้ายนะด้วยความดีด้วยคนดีด้วยกลวิธี ยุทธต่างๆ ถ้า ในยุคหนึ่งผู้หญิงคนหนึ่งไม่สามารถทำร้ายศัตรูคนนี้ได้ด้วยการที่ศัตรูคนนี้อสูรคนนี้ด้วยการตั้งสัจจะอธิษฐานไว้แล้วว่าต้องให้คนนั้นคนนี้มาฆ่าฉันได้เท่านั้นนะคะฉะนั้น คนดีนะคะก็ต้องหาวิธีการนะคะหาวิธีการในการที่จะทำอย่างไรถึงจะทำลายล้างอสูรตนนั้นได้ฉะนั้นก็ขึ้นอยู่กับแนวคิดวิถีทางการหาหนทางในยุคนั้นฉะนั้นในการที่เราเรียนศาสตร์ศิลป์นะคะในเทวประวัตินะคะในเรื่องของพราหมณ์รามายณะอะไรต่างๆเราจะเห็นถึงวงล้อของวัฏสงสารของการเกิดการแก่การเจ็บการตายของการการคงอยู่แล้วก็การ อสูรแล้วก็อธรรมนะคะอย่างเช่น จากภาพนี้ค่ะทุกท่านได้ได้มองเห็นภาพตรงนี้นะคะที่อยู่ตามประตามบานประตูเนี่ยนะคะแล้วก็หญิงช่อขึ้นไปเนี่ยเป็นฝีฝีมือนะคะเป็นฝีมือของอ่า เป็นฝีมือของมนุษย์นะคะในการที่จะสรรสร้างเข้ามานะคะฉะนั้นห้องแต่ละห้องเนี่ยนะคะก็ก็จะมีเดือยซึ่งเดือยนี้ค่ะจะเป็นประตูนะคะอันนี้ก็จะเป็นประตูห้องนี้ก็จะเป็นประตูนะคะฉะนั้นด้านหลังตรงนี้ทุกท่านจะเห็นโคนนทินะคะอันนี้จะเป็น โคนนทินะคะที่หมอบแล้วก็ทำความเคารพนะคะต่อองค์พระศิวะสังกรนะคะที่ อยู่ห้องคฤหะนะคะคือห้องประธานนั่นเองภาพด้านบนนี้นะคะจะเป็นการเล่าเรื่องว่าด้วยการบำเพ็ญพรตของฤาษีห้าตน เรามีความสงสัยหรือมีการจดจารึกไว้ว่าองค์ที่ห้านะคะน่าจะเป็นองค์นเรนทราทิตนะคะหรือ ผู้สร้างนะคะ นามของผู้สร้าง ปราสาท พนมรุ้งแห่งนี้ขึ้นมานะคะจากการที่เราได้รู้เรื่องราวของพระองค์ในการที่พระองค์มีความศรัทธาต่อองค์พระศิวะนะหลังจากที่พระองค์ได้สร้างขึ้นมาแล้วพระองค์ก็มีความศรัทธา ต่อองค์พระศิวะเนี่ยอย่างมากนะคะแล้วก็เมื่อมีความศรัทธาพระศิวะแล้วพระองค์ก็ได้อุทิศตนความหมายของคำว่าอุทิศตนนั้นก็หมายถึงการบำเพ็ญพรตนั่นเองนะคะในการอุทิศตนต่อองค์พระผู้เป็นเจ้านะคะฉะนั้นเรื่องราวที่ถูกสลักขึ้นน่ะต่างๆนะคะก็ได้ถูกเล่านะคะเล่าถึงความเป็นมาถึงความเป็นไปถึงสิ่งที่เกิดขึ้นมีอยู่ของสรรพสิ่งนะคะที่ปรากฏอยู่ในมหาปราสาทพนมรุ้งแห่งนี้ในการเล่าเรื่องราว เทพนครในการเล่าเรื่องราวป่าหิมพานต์ในการเล่าเรื่องราวเขาไกรลาสหรือไกรลาสบุรีซึ่งเขาพนมรุ้งแห่งนี้นะคะในการที่สรรสร้างขึ้นตามฐานคติก็คือจะสร้าง ภูเขาแห่งนี้ให้เปรียบเสมือนเขาไกรลาสหรือไกรลาสบุรี หรือเป็นเมืองของพระศิวะนั่นเองนะคะ เพราะเมืองของพระศิวะนั้นชื่อว่าเขาไกรลาสนั่นเองนะคะ ไม่ใช่ป่าหิมพานต์นะ แต่เราต้องผ่านป่าหิมพานต์ก่อนที่จะขึ้นเขาไกรลาสนะคะท่านผู้ชม ทีนี้ข้างหลังเนี่ยสองหลังเนี้ยนะคะ จากกรมศิลปากรนะคะ ได้บอกว่าน่าจะมีการถูกการสร้างก่อนที่จะสร้างปราสาทหลังใหญ่อีกนะคะ ซึ่ง
ทับหลังนารายณ์
สร้างใน
เนี่ยเหรอ
ทศ
เนี่ยเหรอ
ทศวรรษที่
ที่เขาเอาไป
สิบห้านะ
ที่ลงหนังสือ
สิบห้า สิบหก องค์นี้น่าจะเป็น สิบเจ็ด สิบแปด หรือยังไงเนี่ยค่ะ เนี่ยน่าจะเป็นอาองค์ที่เคยถูกสร้างขึ้นมาก่อนเนี่ยนะคะ ก็ เห็นเขาว่าอย่างนั้นนะ เนี่ยพุทธศตวรรษที่ สิบห้า ตรงกับศิลปะแบบเกาะแกร เดิมมีสามหลังนะฮะ เดิมมีสามหลัง หรือถอนออกไปฐานสำคัญได้พบเสาประดับกรอบประตู ซึ่งมีอิทธิพลจากศิลปะเขมรแบบเกาะแกรนะคะ แปรรูปมีอายุร่วมสมัยกับปราสาทสองหลังนี้นะครับ นั่นหมายถึงว่าปราสาทสองหลังที่เรายังเห็นบานประตูอยู่กับองค์นี้นะคะได้ถูกสร้างขึ้นก่อนที่จะสร้างพระองค์นี้ขึ้นมา นั่นหมายถึงว่าพื้นที่ของเขาพนมรุ้งเนี่ยน่าจะมีพราหมณ์มาประกอบพิธีกรรมอยู่ที่นี่ก่อนแล้ว และพื้นที่ที่นี่น่าจะถูกใช้เป็นพื้นที่ศักดิ์สิทธิ์มาก่อนที่จะ องค์นเรนทราทิตจะมาสร้างนะคะ น่าจะเป็นยุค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 ต่างๆของพระองค์ที่ผ่านมา ทีนี้เราจะให้ทุกท่านได้เห็นถึงองค์นารายณ์บรรทมศิลป์นะคะ ที่เรา
เนี่ยนารายณ์มันทำสิ่ง
ได้ ขอกลับคืนมาจาก
เนี่ยนอน
ประเทศนอกนะคะ นี่คือเป็นองค์นารายณ์บรรทมศิลป์ แล้วก็เป็น พระ
เอาคือ
พระศิวะนะคะ
อะไร
ทรงศิวะนาฏราช หรือนาถะก็คือร่ายรำนั่นเองนะคะ เป็นการร่ายรำอันศักดิ์สิทธิ์ของพระศิวะนะคะ ซึ่งถือว่าเป็นศิวะนาฏราชเป็นการร่ายรำที่ศักดิ์สิทธิ์ เพราะการร่ายรำนี้เองจึงถือให้เกิดโลกและจักรวาลนะคะเกิดขึ้นแล้วก็เป็นการทำลาย
หาอีกชิ้นหนึ่งมาไม่ครบ
อ๋อท่อนกลางใช่ไหม
ในครั้งเดียวกันนะคะ ฉะนั้นถือว่าเป็นหน้าบันที่มีความสำคัญ แล้วก็มีมูลค่า แล้วก็แสดงถึงความเป็นมาอันยิ่งใหญ่ของ
เอาเกะไปนะพังแตกหมดแตก
พนมรุ้งหรือว่านางรุงแห่งนี้นะคะ
ท่อนบนก็หายเนาะ
หาย
ไป
ทีนี้ให้ทุกท่านได้มาชม
แตก
เท่านี้นะคะ ดิฉันก็ฝากไว้ด้วยนะคะ เมื่อเข้ามาเที่ยวในเทวสถานแล้วควรแต่งกายให้เรียบร้อยนะคะ ปกปิดมิดชิด แสดงความเคารพต่อเทวสถานนะคะ ไม่แสดงอาการกิริยาใดๆ
เจ้าอินทรีมาจากประเทศอินเดีย
ที่เป็นการหมิ่นประมาทนะคะ ต่อ
ใหญ่
สถานที่ศักดิ์สิทธิ์ในที่นี้นะคะ
เขาบอกว่ามาจากอินเดีย
แม้แต่จะมาถ่ายรูป
อืม
ตัวยังใหญ่เลยเกาะอยู่บนต้นยอดปราสาทมีคน
ก็ควรให้ความเคารพ แล้วก็ มีความเคารพต่อ
เขาถ่ายรูปไว้ได้แต่ไม่รู้รูปอยู่กับใครมากเลย
รูปเคารพนั้นนะคะ สวัสดีค่ะ
นกตัวจริงเหรอ
นกตัวจริงงูยัง